ป้าโถมาใส่แม่มาซอยเข้าเจ้าแม่เข้าเจ้าดึงมาขึ้น
ได้คักเนาะ
อัน
แม่
ระวังอย่างเด้อหนึ่งสอง
เอ อโถพุ่นน่ะพุ่นน่ะเออโถ
หนึ่งสองสาม
เอาดึงหนูเนี่ยจ้าดึงหนูเนี่ย
เอาดึงเอามันดึงไม่ได้หลายเฮ้ยว่าหลายกัน
ไป
ป้าโถ
ป้า
เออเดี๋ยวเศร้าเมียซะกันเศร้าเมียซะกัน
แล้วก็มันหนักโคตร
เออมันหนักเศร้าซะกัน
จากนี้จะตัวใหญ่ๆแท้
เออโถพุ่นน่ะ
จ้าเอาซอยเนี่ยมา
คนละหนอง
พุ่นน่ะ
ที่นี่ไปท้ายรถเขานะ
โอ้พุ่นน่ะจะว่าได้ยกซอยกัน
ได้คัก
ป้าโถพุ่นน่ะเออลบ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 นะคุณคนยกปลาขึ้นอ้าโถยกปลาไปปลาไงแม่พุ่นไหมได้ยกซอยกันเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะอ้าโถ
เอาก่อนก็ไม่แน่ใจรถเป็นแลน
แม่นนี่กลับเข้าไปเลย
จากนี้ตัวใหญ่ๆแท้
คือคนละหนอง
อ้าโถ
เพราะมันคือไม่ได้ตัวซะแมงบงนี่
นั่นแหละก็ยังว่า
โอ้
ตักไป
พุ่นน่ะเขาเจ้าได้ปลาไงพุ่นยกมา โอ้ส่วนมากหลายแต่ปลาจีนตัวนี้
ฮะ
อื้อ
กินสัก
นินมีเด้อนินนวลจันทร์มีตองไก่ก็มี
อันนี้ปลาบึกไง
ครับบึกไง
โอ้ อันนี้บึกน้อย อันนี้จีนไง
แม่เอายังไหมเนี่ย้
โอ พูดละเมื่ออันนวนงวดนี่หลายปลาบึกปลาบึกกับปลาจีนเด้อมีแต่ตัวใหญ่ๆพุ่นน่ะ
ฮะ
อยากรู้ว่าโตจากโลก
มาเด้อผู้ใดสนใจพุ่นจักโลละนี่
ฮะ
อันไหนครับ แม่ปลานี้โลปลานี้โลเท่าไหร่
อื้อโถ
อันเอ่อโลสี่สิบบาทแล้วนะ
โอ้
ที่จริงเขาขายห้าสิบบาท
หกโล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 
ไข่เต็มท้อง
อืมพุ่นน่ะ
ไข่ก็อยู่
นี่เด้ ใครได้นี่
พุ่นน่ะ
นี่
ไข่เต็มเลยเนี่ยน่ะ
เอ
ไข่ไข่
บอจ้าสะดุ้งไง
อโถ อ๋อร่วมกันบ่
จ้า
โอ้เขาเจ้าเฮ็ดร่วมกัน
แมนแม่
โอ้ทีมเดียวกัน
พุ่นน่ะ
แมน
เป็นทีมงานเป็นทีมงานมาหาน้ำกัน
หลังละร้อยเอาเด้อ
พุ่นจนว่าได้ยก
เอาเอาผัดสโลงผมมาปูปะ
เนี่ยกับแม่ แม่ซีบ่ได้ มีแตะกระเดืองน่ะแม่ กระเดืองกับหกร้อยน่ะเด้แม่
อืมตัวใหญ่คักเนาะพุ่นน่ะ
อัดถุงมาใส่ปลานี้หน่อยเนี่ย
โอ้ได้ไปปลานิ่นบ่ค่อยมีหลายตัวนี้เนาะ
สามขาวปลานิ่นไหม
อืม
ฮะ
โลเท่าไหร่ปลานี้
เขาเจ้ามาลงป่าป่าหลายคักอีหลีพุ่นตัวใหญ่ๆเขาเจ้าหามขึ้นมา
นี่สิบบาทจะตัวลูกก่อนปลานี่เจ็ดสิบบาทจ้า
สั่งดูสั่งดูสั่ง
เขาเจ้าสิมาซื้อก็มีซุมเขาเจ้าเอานั่นก็มีโพดโพอีหลีมีแต่ตัวใหญ่ๆโอ้โพดหลายคักอีหลีอ้าแสดงว่าน้องนี่ป่าใหญ่คักตัวนี้เนาะ
บอกเลยว่าถุงเขียวดังนี่ใส่งานต่อบ่ได้งานมา
น้องแม่ตัวละสองร้อย
โอ้โถตัวใหญ่คักเนาะ
อันนั้นแม่หนูแย่ออก
อืมปลานิ่นอันบ่ค่อยได้หลายหลายปลาจีนกับปลาอั่นปลาบึกจ้าขอบคุณที่รับชม.